สวัสดีค่ะ ออมเด็กวัดแบ่งปันนะคะ วันนี้ออมก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนออีกแล้วนะคะสำหรับใครนะคะในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะต้องแบบโดน work from home แล้วเด็กนักเรียนนักศึกษาก็มีการ มีการเรียนออนไลน์บ้างแล้วนะคะสำหรับใครที่แบบทำงานแล้วอยู่แต่บ้านทำงานเสร็จเลิกงานแล้วไม่ได้แบบเดินทางออกไปไหนอยู่แต่บ้านไม่รู้จะทำอะไรแล้วมีแบบ มีแปลนว่าอ่ะฉันจะเก็บห้องฉันจะเก็บบ้านจะทำความสะอาดคอนโด Big Cleaning บ้านหรือว่าแบบว่าเคลียร์ของที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะวันนี้นะคะออมก็เลยนำสถานที่นะคะที่เป็น สิบหก สถานที่สำหรับบุคคลที่แบบว่าเออกับเคลียร์บ้านแต่ว่าเคลียร์ของทิ้งแล้วไม่รู้ว่าจะนำของทั้งหมดเนี่ยไปไว้ที่ไหนจะทิ้งก็เสียดายอย่างนี้นะคะก็วันนี้ออมก็เลยจะมาบอกต่อ สิบหก สถานที่รับบริจาคเสื้อผ้านั่นเองนะคะมาเริ่มกันเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวขอบอกก่อนนะคะว่าข้อมูลทั้งหมดนี้ออมอ้างอิงมาจากเพจปันโปนะคะปันโปรโมชั่นนั่นเองนะคะก็เป็นเรื่องราวของการบริจาคเสื้อผ้านั่นเองค่ะที่ที่แรกเลยนะคะสำหรับสถานที่ที่หนึ่งนะคะที่รับบริจาคตอนนี้นะคะก็คือมูลนิธิกระจกเงานั่นเองค่ะรับบริจาคเสื้อผ้าชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียนแล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆเลยนะคะมาสถานที่ที่สองนะคะก็คือโรงเรียนบ้านเด็กรามอินทรานะคะเป็นบ้านเด็กตาบอดผู้พิการซับซ้อนนั่นเองค่ะก็รับบริจาคเป็นเสื้อผ้าของเล่นแล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคสำหรับเด็กต่างๆนะคะก็ไปที่นี่ได้นอกจากที่เราจะแบบบริจาคสิ่งของที่เราไม่ได้ใช้แล้วใครที่อยากทำบุญก็สามารถที่จะซื้อของใช้ต่างๆตามที่ออมบอกไปตามนี้แล้วเอาไปให้สถานที่พิกัดที่กำลังต้องการสิ่งของพวกนี้ได้อยู่นั่นเองนะคะมาสถานที่ที่สามก็คือมูลนิธิบ้านนกขมิ้นนั่นเองค่ะรับบริจาคเสื้อผ้าของเล่นหนังสือสินค้าอุปโภคบริโภคทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นั่นเองนะคะสถานที่ต่อไปมูลนิธิหลวงตาน้อยนะคะอันนี้อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะรับบริจาคเสื้อผ้ารองเท้าแล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคทุกอย่างเลยนั่นเองค่ะต่อไปเป็นมูลนิธิสวนแก้วนะคะรับบริจาคเสื้อผ้าหนังสือทุกประเภทนะคะเครื่องใช้ทุกชนิดแล้วก็วัสดุรีไซเคิลนั่นเองค่ะต่อไปเป็นมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะคะรับบริจาคเสื้อผ้าของเล่นของใช้สำหรับเด็กนะคะสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วก็กระดาษ เอ สี่ ที่ใช้แล้วนะคะก็เป็นกระดาษรีไซเคิลน่าจะเอาไปทำให้คนที่ตาบอดเนี่ยค่ะฝึกน่าจะฝึกให้ใช้ภาษาเบลนะคะต่อไปเป็นมูลนิธิวัดพระบาทน้ำพุนั่นเองนะคะรับบริจาคเสื้อผ้าสินค้าอุปโภคบริโภคสำหรับเด็กและผู้ใหญ่นะคะวัดพระบาทน้ำพุนะคะไม่ใช่มีแค่ ผู้ใหญ่นะคะที่อยู่ที่นั่นเด็กก็มีนะคะ ต่อไปเป็นสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีนะคะ บ้านพักฉุกเฉินดอนเมืองนะคะ รับบริจาคเสื้อผ้าและก็สินค้าอุปโภคบริโภคสำหรับผู้หญิงนะคะ ก็สำหรับผู้หญิงนะเสื้อผ้าต่างๆได้เลยค่ะ นอกจากเสื้อผ้าก็จะเป็นแบบผ้าอนามัยเอ่ยอะไรที่เป็นของใช้ผู้หญิงจำเป็นเอ่ยนะคะ ที่นี่ก็รับนะคะ ต่อไปเป็นวัดโบสถ์วรดิตนะคะ รับบริจาคชุดนักเรียน อุปกรณ์การเรียน เสื้อผ้าของเล่นเด็กและสินค้าอุปโภคบริโภคนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นบ้านเฟื่องฟ้านะคะ รับบริจาคสินค้าอุปโภคบริโภคสำหรับเด็กเล็กเด็กแรกเกิดนะคะ ไปจนถึงเด็กอายุเจ็ดขวบเลยนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็น Help Keeper คนจิตอาสานะคะ รับบริจาคอุปกรณ์การเรียน เสื้อผ้ากันหนาว และก็สินค้าอุปโภคบริโภคสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ค่ะ ต่อไปเป็นมูลนิธิธรรมานุวัฒน์นะคะ รับบริจาคชุดนักเรียน อุปกรณ์การเรียน เสื้อผ้า แล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคสำหรับเด็กนะคะ ต่อไปสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิตนั่นเองค่ะ รับบริจาคเสื้อผ้าของเล่นสินค้าอุปโภคบริโภคสำหรับเด็กนะคะ เช่น นมผง ผ้าอ้อม แพมเพิร์สต่างๆค่ะ ต่อไปนะคะเป็นทัณฑสถานหญิงพิษณุโลกนั่นเองค่ะ รับบริจาคชุดชั้นในใหม่และเก่านะคะ แล้วว่าเสื้อในมือสองที่ซักให้สะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กางเกงในใหม่นั่นเองค่ะ รับเยอะนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นของจำเป็นเหมือนกันนะคะ แต่ว่ากางเกงในมือสองนี่ก็ไม่ใช่ของที่เราจะนำบริจาคต่อได้นะคะ ก็ทิ้งไปเลยค่ะ ซื้อใหม่ให้กันดีกว่านั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทนะคะ รับบริจาคเสื้อผ้าของเล่นสินค้าอุปโภคบริโภคสำหรับเด็กค่ะ ต่อไปสถานที่สุดท้ายนะคะ โครงการร้านปันกันนะคะ โดยมูลนิธิยุวพัฒน์นะคะ รับบริจาคเสื้อผ้า เครื่องประดับ กระเป๋ารองเท้า เครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็เฟอร์นิเจอร์นั่นเองนะคะ และนี่ก็คือ สิบหก สถานที่นะคะสำหรับคนที่สนใจอยากจะบริจาคสิ่งของที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ หรือว่าอยากจะร่วมทำบุญซื้อเป็นสิ่งของไปให้ใหม่ค่ะ อุปโภคบริโภคต่างๆ ส่งไปให้ก็ได้เช่นกันค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ สิบหก สถานที่นี้เราสามารถส่งไปรษณีย์ไปได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเดินทางไปถึงสถานที่เลยนะคะสำหรับใครที่แบบอยากจะบริจาคที่ไหนหรือว่าเห็นของที่เราแบบโละทิ้งไม่ได้ใช้แล้วแล้วรู้สึกว่าเหมาะกับสถานที่ที่นี่ที่นี่ที่มูลนิธินี้ที่เขาต้องใช้ก็สามารถย้อนดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ ดูที่อยู่ที่ออมขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ โอเค วันนี้ท้ายคลิปนะคะ เด็กวัดแบ่งปันก็ยังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกลุ้นของรางวัลอีกเช่นเคยค่ะ กติการอดูที่ท้ายคลิปนะคะสำหรับวันนี้ออมและเด็กวัดแบ่งปันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ กติกานะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Facebook ทั้งของที่เราแนะนำนะคะ แล้วก็ของเด็กวัด and the Temple Dog นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube ของเด็กวัด and the Temple Dog ให้ด้วยนะคะ หลังจากที่กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ทุกๆอย่างแล้วเนี่ย ก็แคปหลักฐานทั้งหมดนะคะ มาคอมเมนต์ใต้โพสต์โพสต์นี้ในเพจ Facebook เท่านั้นนะคะ แล้วก็รอรับของรางวัลไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวทางเราจะสุ่มแจกได้เลยนะคะ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ